ร้อยสิบแปด ปอนด์ครับยังเดินเหมือนเดิมแน่นอนครับศิริมงคล
ในช่วงพักยกที่สองนะครับทางทีมงานนะครับบอกว่าให้ศิริมงคลนี่มีหมัดนำไปก่อนนะครับแล้วก็ปล้ำในดูนะครับตอนนี้พยายามจับปล้ำในแต่ปารเมศเองก็ล็อกเอาไว้นะครับไล่แขนเอาไว้ทำให้ยังตีไม่ถนัดนะครับแต่ดูแล้วไม่หยุดแน่นะครับเดินช้านี่แข้งซ้ายมาแล้วกับทางด้านของปารเมศโอ้โหออกหนักแรงเหลือเกินนะครับแข้งซ้ายของปารเมศก็มาดูกันที่การยืนระยะเราละครับมีศอกด้วยนะครับไม่ใช่แข้งซ้ายอย่างเดียวทั้งศอกนี่โอ้โหออกน่ากลัวครับ
อ้าวซ้ายนะครับชกสวยปรเมศนะครับน้ำเงินศิริมงคลต้องเดินต้องลุยต้องชนอย่างเดียว นี่ปรเมศดูดิซ้ายแดงนะครับออกซ้ายนิดนึงบางทีบางครั้งนี่สวยก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าโดนหนักๆอาจจะย่นยุบก็ได้เอาน้ำเงินใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับศิริมงคลฝ่ายแดงปรเมศเอาถีบอีก
เกมเปิดแล้วนะครับ ศิริมงคลนี่ก็เป็นประเภทแบบแหมรัดเรียกพี่ครับต้นต้นรับไปก่อนอ่ะวงในครับแหมยังยังติดตัวไม่ได้ครับปรเมศนี่แกพลิ้วครับนี่มีถีบขวายาวๆด้วย อ่าต้นต้นรับก่อนครับศิริมงคลแต่ว่าอย่ารับเยอะต้องเดินอ่ะมาโดนซ้ายอีกแล้วครับอ่าติดตัวไหมขยับหาช่องอยู่เข้าในได้ไหมครับมาเอาเขี่ยล่างโดนเตะฟรีไปเอาคืนซ้ายเลยครับ
โอ้โหพยายามเบียดแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของศิริมงคล มีแข้งขวานำไปก่อนพอจะปล้ำในนี่โดนปรเมศนี่ไล่แขนกดแขนเอาไว้นะครับทำให้ยังตีไม่ได้นะครับดูกันครับว่าทางด้านของศิริมงคลจะเบียดเข้ามาอย่างไงนะครับเพราะว่าปรเมศนี่ขยับขยับแล้วก็มีหมัดมีศอกโอ้โหแล้วก็แข้งซ้ายน่ะเนียนนะครับไม่สนครับตอนนี้เดินเร็วขึ้นไปแล้วทางด้านของศิริมงคล
อ้าวติดตลอดหาเรื่องทะเลาะอย่างเดียวออกปล้ำแม่แกไล่แขนแกไม่แกโกงไว้เลยนะครับปรเมศการชุมพลแกคือดันเชือกไม่เอาเชือกยาอย่ายุ่งกับมันเอากรรมการบอกอย่ายุ่งกับเชือกเอาออกไปปรเมศนะครับ มาสายตาแววตา <laughs> มุ่งมั่นมุ่งมั่นเอาซ้ายไป
โอ้การยืนมวยนี่สวยงามนะครับปรเมศ แต่ว่านี่ยังยังเป็นยกของเขาอยู่ครับโอ้โหอ้าวโดนบ้างแล้วนะครับคือเราเห็นแล้วนะครับว่าศิริมงคลโดนเนี่ยทนได้แน่ครับ เรายังไม่เห็นปรเมศโดนหนักๆนะครับคำถามคือโดนแล้วจะเป็นยังไงครับปรเมศ
เอาละครับตอนนี้ก็พยายามจะเบียดนะครับเริ่มโดนบ้างเหมือนกันนะครับทางด้านของปารเมศแข้งขวานะครับของศิริมงคลโอ้โหแต่ว่าถ้าเดินช้านี่อาวุธมวยครับมีลูกถีบทำลายจังหวะนะครับของปารเมศโอ้โหไล่แขนแล้วก็แทงนี่สวยครับตอนนี้มาแล้วครับไม่สนตอนนี้พยายามจะเปิดเกมเร็วขึ้นแล้วครับศิริมงคลโอ้โหถีบลูกนี้
ในการถ่ายทอดสดครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับ
เอาละครับปล่อยตัวออกมานะครับเบียดเข้าหาทันทีเลยนะครับทางด้านของศิริมงคลเดินเร็วขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะมียาฉีดมาแล้วครับตอนนี้มีหมัดขวานำไปก่อนพยายามจะปล้ำในแต่ดูการไล่แขนนะครับล็อกได้ครับตอนนี้เอาเริ่มจะตีได้เหมือนกันนะครับศิริมงคลปารเมศหัวหายไม่ได้นะครับต้องไล่แขนต้องพยายามแทงสู้ครับ
อ่าต้องใช้วิชาแล้วขุนเข่าพลังม้านะครับชกยี่สิบกันภัยหรือว่าขุนเข่านิวเคลียร์นะครับพระประกอบสิงห์สามเหลี่ยมเอาชนอย่างเดียวเอาปรเมศก็เตะไปสิริมงคลชนอีกอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งหาเรื่องทะเลาะอย่างเดียวขึ้นบนยังขึ้นไม่ได้ยังขึ้นไม่ได้โดนดันไว้เสร็จ
คู่นี้ชัดเจนแล้วนะครับนอกกับในชัดเจนเลยครับวงนอกแน่นอนครับปรเมศนี่ทำผลงานดีกว่าแต่ว่าวงในนี่ สิริมงคลล็อกได้น่ากลัวครับอ่ะแต่ว่ากว่าจะถึงตัวโอ้โหเตะไปที่ท่อนแขนด้านขวาครับ อ่าปรเมศก็ตั้งหลักตั้งป้อมอยู่ครับรอหวดหาตัวเจอไหมครับสิริมงคลอุ้ยศอกครับมาทำท่าเหมือนจะก้นเตี้ยเหมือนกันครับ
โอ้โหจังหวะนะครับเตะซ้ายแล้วก็ศอกนี่สวยนะครับสิริมงคลเดินเข้าไปไม่ระวังนี้โดนได้นะครับเอาเลยครับตอนนี้พยายามจะเบียดปล้ำในแต่ก็ยังขึ้นบนไม่ได้นะครับมาโดนไล่แขนตีนะครับเอาเลยครับตอนนี้เริ่มจะปล้ำตีได้เหมือนกันครับทางด้านของสิริมงคล
อ้าวน้ำเงินนะครับสิริมงคลจะยิบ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 ไปแล้วนะครับตาเอาจะมีห่อเลือดเริ่มเอาซ้ายของปรเมศกระโชกแบบสบายๆว่างั้นเถอะเอาซ้ายล้วนๆตั้งหลังว่างหลังว่างอย่างเดียวเอาออกข้างไปนิดนึงมายังหาตัวไม่เจอนะครับสิริมงคลปรเมศออกซ้ายไปอีกเอาวืดไป โอ้ท้อไม่ได้เลยนะครับทางสิริมงคลปรเมศมาอีกแล้ว
ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเลยนะครับปรเมศ อ่ะขึ้นขึ้นคอได้ไหมครับแม่มันใกล้เชือกพอจะจับนี่โอ้โหมันมันใกล้เชือกอะครับกรรมการเลยต้องแยกก่อนเดินต่อครับความพยายามอยู่ที่ไหนครับความสำเร็จมันจะวนอยู่แถวนั้นนะครับ
แต่ดูว่าวันนี้นะครับทางด้านของปารเมศนี่ไม่มีตกใจนะครับแล้วก็ซ้อมมาดีนะครับหวังที่จะแจ้งเกิดให้ได้เตะซ้ายนะครับแล้วก็วนออกซ้ายทีขวาทีนะครับแล้วก็มีศอกสลับมีหมัดสลับโอ้โหวันนี้ดูว่าโชว์ฟอร์มได้เข้าตาเลยครับทางด้านของปารเมศอยู่ที่การยืนระยะอย่างเดียวนะครับเพราะฝีมือนี่ดูแล้วในพิกัดนี้นี่ทางด้านของปารเมศก็ไม่เป็นรองใคร
นักมวยที่แตกเตะกันคอคอรสอกลับจระเข้ฟาดหางรับจากแอนตาซินไปเลยนะครับ
เสียงสวรรค์มาแล้วนะครับมีอัดฉีดก้อนโตให้กับสิริมงคลนี่โอ้โหต้องบอกว่าหลายแสนเลยนะครับเอายกสุดท้ายมาแต่ว่าเลือดกำดาวนี่ไหลออกมาแล้วครับน่าจะมาจากโดนหมัดยับหมัดหน้าของปรเมศแหละครับ
เอาละครับ สี่แสน บาทเลยนะครับวันนี้ให้กับทางด้านของสิริมงคลถ้าพลิกเกมมาได้นะครับยกนี้นี่ออกมานี่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับเดินสาวหมัดอย่างเดียวปารเมศนี่ก็แข้งซ้ายนะครับตกใจไม่ได้นะครับเพราะไฟก่อนนั้นก็ทำให้ผู้ชกนี่ได้อัดฉีด สามแสน บาทไปแล้วครับปารเมศ
โอ้ย สิริมงคลอุ้มเลือดท่วมแล้วอ่ะ นี่
โอ้
เดี๋ยวรางวัลจากนี่แล้วนะครับแอนตาซินนะครับเข็มละห้าร้อยบาทไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวต้องขอบคุณในห้างวินัยวีระผู้ชงนะครับในนามของไทยนครพัฒนาจำกัดทิฟฟี่แอนตาซินผู้ริเริ่มและส่งเสริมศิลปะแม่ไม้ muaythai กันมาโดยตลอด
เวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ สิริมงคลครับหาตัวเจอไหม วันนี้ปรเมศแกโอ้โห เนี่ยครับปลาไหลเลยครับออกซ้ายออกขวาลื่นไปเรื่อยครับ ทำให้สิริมงคลนี่ไล่ไม่จนครับ
เรียกว่าวงในจะตีก็ตีไม่ได้นะครับโดนกดแขนเอาไว้แล้วก็มีศอกสลับตอนนี้นี่เลือดกำเดานี่ทะลักไปหมดแล้วนะครับทางด้านของ สิริมงคลโอ้โหเอาเลยครับสุดเลยครับโดนทิ่มซ้ายตรงๆโอ้กรรมการยุติการชกเลยครับชุดนี้
โอ้ นี่เลยครับกรรมการชุมพลอินทยศนะครับทำหน้าที่ได้ถูกต้องเลยอ่ะ เพราะว่า โอ้โหแกก็โดนมาเยอะว่าช้ากว่านะครับเดินตลอดแต่หัวใจยังใช้ได้นะฉะนั้นหัวใจใช้ได้เป็นนั้นว่าปรเมศนะครับสจิตพัฒนานะครับเป็นฝ่ายชนะที่เรียกว่าเอาในยกที่ห้าแบบ